ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเลือกเอางัวราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องครับ กะเป็นก้องนาเชือกนะครับพี่น้องครับ คอกนี้ มื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวท้อง งัวแม่ลูกนะครับเนาะ ทางหลังผมนี่ก็หลายอยู่นะครับเด้อ แล้วก็มีงัวสาวให้โตหนึ่งนะครับพี่น้องครับ โตบักใหญ่นะครับเนาะ ราคาเบาๆให้เลยนะครับ พิกัดของก้องนาเชือกก็อยู่ที่บ้านวังหิน ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกก็มีแต่ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ ลูกงามๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะ นี่นะครับ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับ สิพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของพี่บุญชูนะครับ
ครับ
มื้อนี้ผมก็มีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากคือเก่าล่ะครับ แม่ลูกก็เริ่มอยู่ที่หมื่นกว่าบาทคือเก่า
ครับ
แม่ท้องแก่ๆใกล้สิคลอดก็มีครับ สีแดงๆครับ สำหรับพิกัดผมก็อยู่ที่บ้านวังหินนะครับ ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับการรับประกันตำหนิของผมก็รับประกันตำหนิ 1 เดือนนะครับ หน้าเด่นหางดอก ส่งสุด มดลูกออกขาถกนะครับ รับประกัน 1 เดือน แล้วงัวท้องของผมนี่ ท้องตรวจมีวิดีโอตรวจท้องแล้วทุกตัวนะครับ ยืนยันจากหมอการตรวจท้องแล้วทุกตัว สำหรับการส่งของผมก็ส่งให้ฟรีนะครับ 100 กิโลเมตรแรกนะครับ แต่ว่าส่งได้ทั่วประเทศไทยแหละครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อผมก็ 080-235-8286 นะครับ ไอดีไลน์ผมก็ 061-169-7095 ครับผม เฟซบุ๊กก็ก้องอานะครับผม
ครับผม ในรายละเอียดไปแล้ว ก้องเอาตัวแรกตัวไหน
เอาแม่มัน
โอ้
ท้องแก่ๆนี่
เอาตัวใหญ่ๆ ตัวเมื่อกี้นี่นะครับ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับเนี่ย
นี่ โอเค ยืนสวยๆเลยนะครับพี่น้อง ตัวอ่างใหญ่ๆแดงเข้มนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เพิ่นท้องจักเดือนแล้วน้องก้อง
ตัวนี้นี่เป็นท้อง 7 เดือนครับ
ท้อง 7 เดือนกับพ่อใด
ท้องกับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต 7 เดือน มีใบให้อยู่เนาะ
มีอะไรครับผม เบิ่งความโบดครับ โบดหน้า โบดคอขา โบดทุกส่วนครับ โบดไซบือครับ
ครับ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ตัวนี้
155 ได้ครับ
155 ได้ ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องตัวจริงอ่างๆเลยล่ะ
ตัวบักใหญ่ครับ
ลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับ เอาตัวใหญ่ๆ ก้องเปิดไว้เท่าไหร่จังซี่
เปิดไว้ 33,500 บาทครับ
33,500 ก็ถือว่าเปิดเบาๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ เบิ่ง กินหญ้าเก่ง
เดี๋ยวเบิ่งสีทางนี้
เดี๋ยวให้เบิ่งสีอีกครั้งหนึ่ง ให้กล้องจูงไว้ให้นะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งถ่ายยางไปนำ
นี่
นี่ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ
นี่นะครับ บักใหญ่เลยครับนี่
นี่ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละสีแดงจึ่งขึ่งนะครับ สีจริงนี่พี่น้อง
แม่นครับ
นี่ตัวใหญ่นะครับเนาะ ผู้กล้องเพิ่นสูง 175 เด้อครับเทียบกับ
แม่นครับ ที่สำคัญนะครับ เชื่องครับ ใหญ่แล้วบ่แล้วเชื่องครับเนี่ย
เออ ทั้งใหญ่ทั้งเชื่องนะครับ
แม่นครับผม
นี่
เบิ่งความโบดครับ โบดหน้า โบดหู
ครับ
โบดคอขานะครับโบดทุกส่วนครับนี่
เบิ่งมุมหูสั่นเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับนี่หู
แล้วก็บดเขาลึกพร้อมนะครับเนาะ
บ่ไกลปากครับนี่
บ่ถึงปากซ้ำพี่น้อง
แม่นครับ
เล็บดีๆอยู่นะครับบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่ๆครับตัวเนี่ย
เบิ่งแผ่นหลัง
แล้วก็สีแบบเป็นมุมออกมุมออกตาลจักหน้อยแต่ว่าโบดครบเครื่องครับ
ตัวนี้ครับ ในราคา33ต่อเอาส่งฟรี100 โลตัวนี้บุญชูการันตีให้บ่ใหญ่บ่เอาเงินพี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับผม แม่นครับใหญ่ดีครับเนี่ยเบิ้งเทียบผมก็ได้ครับเนี่ย
คัน ผู้จูง175เด้อพี่น้อง
แม่นครับใหญ่ดีครับ
ตัวนี้คันบ่ใหญ่นี่ด่าบุญชูได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับบ่ได้ห้องแพงครับบ่ได้ห้องแพงเอาแบบ
นี่ มันมีตำหนิหยังบ่ครับน้องกอง
บอครับบ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ
ใหญ่แล้วมาแล้วหู้พร้อมครับเนี่ย
ใหญ่แล้วก็เชื่องพร้อมนี่เบิ่งเอานะครับ
ครับผม
ตัวแรกเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวที่2กองเอาตัวไหน
ตัวที่สองเอาตัวนี้ครับเนี่ย
ตัว2กับไอ้ตัวหัวทองคือกันเนาะ
แมนครับตัวทองเหมือนกันครับ
สิพาไปเบิ่งตัวที่2ครับพี่น้องก็จะเอาเป็นคลิปแบบยาวๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ย้ำเด้อครับพี่น้องว่ามีมาตลอดผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ที่หลังก็โทรได้อาจสิมีตัวใหม่มาให้เลือกพร้อม
ครับ
โอเค
เอาตัวนี้8 เดือนกว่าสิ9 เดือนหลังปีใหม่เนี่ยไปรุ่นเพศเลยครับตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
เตรียมกินน่องเลยพี่น้องครับ
แมนครับ
ไอ้น่องทองก็พอได้
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ทองนะครับทองกับพริกแดงได้8
พริกแดง
สิ 9 เดือนแล้วครับ
8 จะ 9 เดือนนะครับเนาะ
แมนครับความสูงอยู่ที่145บวกครับ
145บวก ตัวนี้ก็มีโอกาสให้ลูกหัวโล้นได้พี่น้องพอมันเป็นเขางุ่มๆหัวลุ่นๆนะครับพี่น้องเบื้องทางหน้า
แมนครับเนี่ยมันเป็นหัวหลุนครับเขาเอิ้นหัวหลุนเนาะเนี่ยเนาะ ครับนี่
สูง145 อันนี้ลูกที่ไหนครับกล้อง
ครับ ลูกที่บ่2กับ3ครับ
บ่ลูกที่2กับลูกที่3เด้อตัวนี้เบื้องหน้าตรงพี่น้องหูสั่นหูยาวส่วนไหนกล้องเอาหูลงมาให้เบื้องใน
แมนครับ แมนครับนี่
เอาหูมาแทกบ่ถึงปากนะครับพี่น้องซ้ำตัวเมื่อกี้นั่นแหละหูก็ได้
หูมาถึงปากครับ ครับนี่ ที่สำคัญนะครับมันเชื่องครับ
มันเชื่องมันหู
แมนครับที่สำคัญมันเชื่องครับ
นะครับ ครับผม เอาเดี๋ยวสิถามราคาให้เอาเบื้องมุมนี่ตัวนี้กล้องว่าเท่าไหร่
เอาเบาๆครับ 25,500 บาทครับ
เบื้องหัวมาถึง30,000ถึงหัวทองที่ออกเลย
แมนครับ นี่แมนครับหัวเสียวอะไรครับนี่
เนาะ บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บอครับว่ามีตอนนี้
เอาเบื้องท้ายย่างก็ได้
เบิ้งทางยางครับ
เบื้องไว้อีกข้างนึงกล้องมาเนี่ย
เดี๋ยวเบิ้งสีทางนี้เนาะครับเนาะ
นี่ เบื้องสีข้างขวานะครับมีปาดมีด่างหม่องใดบ่กับเบื้องเอาได้พี่น้องนี่โอเคเอาจอดกันกล้อง
เบิ้ง นี่ครับเบิ้งสีทางนี้
นี่เบื้องข้างขวากับสีคือกันนั่นแหละก็ผ่านนั่นพี่น้อง
ครับผม
เอาให้เห็นทุกข้างเนาะ
แมนครับที่สำคัญนะครับเชื่องนะครับเนี่ย
นี่แหละ เชื่องหู้
แมนครับที่สำคัญหูเชื่องนะครับเป็นหัวหลุนครับเนี่ย
เบื้องเล็บ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องเด้อเล็บสั่นๆจิกๆเลยนะครับ
แมนครับผม
นี่เบื้องแผ่นหลังผู้ใดอยากเบื้องขวนกับเบื้องเอา
ตัวนี้ทองครับพริกแดงนะครับเนี่ย
ครับอยากเบื้องขวนซูมหน้าจอตอนนี้ได้เด้อพี่น้อง YouTube มันซูมได้เด้อครับเด้อเลื่อนได้
นี่
เชื่องหูเตรียมกินน่องนะครับท้องสิออกแล้วนะครับ
ครับ
นี่เครื่องบดนะครับเนาะ
โบทครบเครื่องครับ
บดครบเครื่องนะครับ นี่นะครับ เบิ้ง ใกล้ออกกันดิพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งงัวสาวนะครับตัวต่อไปผู้ใดอยากได้งัวสาวตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องแต่ว่าราคาเบาๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้ง นี่ตัวนี้เป็นงัวสาว
ครับ
ไอ้น้องจักเดือนละ
ตัวนี้นะครับเป็น แม่สาวอายุ13 เดือนครับ
อายุ13 เดือนนะครับพี่น้องครับเอา
ครับเนี่ย
ให้เพิ่นกินหญ้าก็ได้เอานี่ที่จับ
ความสูงนี่ 138ได้ครับ
เออ
คันว่า140ครับเนี่ย
ใครผมตีให้เป็นวานใส่140
แมนครับตัวนี้นะครับเป็นลูกสาวสติงเล่หัวโล้นธรรมชาตินะครับ
หัวโล้นนะครับพี่น้อง
แมนครับ
โบดเข้มคือกันอันนี้หัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้ว
โบดหูโบดคอขาโบดสายบือนะครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แมนครับ
เออที่จับว่ามันยังจะให้มันเงยขึ้นนะครับพี่น้อง
แมนครับแต่ว่าหู
มันหูเด้อพี่น้องครับ
หูเชื่องดีครับเนี่ยหูเชื่องดี
นี่ แต่ว่ามันได้คมกินผดนะครับ
แมนครับจับได้ใบได้ครับเนี่ย
จับให้ยืนเบิ้ง
ครับ
เอออ่ะตัวนี้กล้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอา19,500พอครับ
ตัวนี้19,500นะครับเด้อเอาไว้ขางอีกนิดนึงครับผม
แม่นครับ
เออเอาปล่อยมันยางเลย
เดี๋ยวอวยขางนี่ก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวไว้ขางอีกขางนึงให้เบิ้ง
นี่
เออโอเคอ่ะจอดก็มาดิ เดี๋ยวบดเอาไว้ไหมกล้องไว้ไหม
ฮะ
สีมันยังสีบ่เงา
นี่นะครับอวย
อันนี้จับไว้ให้ซื้อเออนี่เบิ้งสี
เอาไว้ไข่นะครับนี่เออ
เออจะเฝ้าก้มลูก
อย่าเฝ้าก้มครับ
19,500ตัว
19,500นะอันนี้บ่แม่นงัวสูง120 30นะครับ
แม่นครับ
เกือบ140นะครับ
อันนี้ใส่นี่เกือบ140 นี่ครับพี่น้อง
ครับเกือบ 140นะครับวัดได้ครับเนี่ย
เอาถามมันก้มก็ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับมันกินคุ้มกินหญ้าครับเนี่ยหางพัวหางบักงามครับเนี่ย
19,500นี่
แม่น
นะครับพี่น้องเอา
หัวโล้นธรรมชาติเด้อครับเนี่ย
เป็นโลดธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
เออหูเชิงเชิงนั่นดอกแล้วก็กินเก่งพร้อมนะครับผู้ใดญาติง้อบ่กินหญ้าเบิ่งตัวนี้ครับผมเอาไปเลี้ยงเอาโลดนี่
ลูกสาวสติงเล่นะครับเอกสารใบหลอดครบ
ลูกสติงเลนะครับเนาะเอาเบิ่งเอาเบิ่งหลายๆหม่องใส่กันเอาก็ได้พี่น้อง
แม่นครับว่าแม่นงัวน้อยนะครับนี่ <laughs> ที่ผสมเลยนะครับหลังปีใหม่ดำหน้านี่ว่าแม่นเรียบร้อยแล้วครับนี่
อันนี้สูงเกือบๆ140
แม่นครับ110คันว่าต่ำคันแต่ว่าตีต่ำใหม่เนาะครับ138เห็นครับ
แม่เพิ่นตีต่ำให้คือ138แต่ว่าบนชูตีว่าใส่140
แม่นครับผมอันนี้คือตีต่ำไว้นะครับเนี่ย
หางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งเอาทางนี่เด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา
อันนี้
สามเบอร์แล้วพี่น้อง
สามเบอร์เอาเบอร์ซี่เอาแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับ
ต่อไปสิเป็นเบอร์4 อันนี้เป็นเท่าโบดลูกโตแม่นี่เนาะ
ครับ ครับ
ลูกแรก อันนี้โอ้ลูกงามโค้งสั่งใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกตัวนี้เด็ดพี่น้อง ลูกพ่อได้ในกล่อง
ตัวนี้ลูกพริกแดงครับ
พริกแดงจักเดือนละ
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกเลยนะครับ
ลูกแรก
แม่สูงอยู่ที่145ครับรับประกันเลยถึง145ยังต่ำนะที่จริงมันวัดได้147แหละแต่ผมต่ำให้
147แม่นครับกล่องเพิ่นสิตีต่ำให้
แม่นครับ แม่นครับลูกสาวนี่ได้4 เดือนครับเป็นลูกพริกแดง
4 แม่ทับไป
บอครับแม่บ่ทันทับครับ
แม่ว่าท่านทับอ่ะเบิ่งแม่ครับพี่น้องเบิ่งเอาหางลูกไปน้ำนะครับเอาเบิ่งในหลายมุมใส่กัน
แม่นครับ ครับ
โตใหญ่เด้อครับพี่น้องเป็นแม่โบดนะครับเนาะ
แม่นครับที่สำคัญนะครับเชื่องคือเก่าครับ
อ่ะคู่นี้กล้องมาเท่าไหร่
เอา29,500 บาทครับ
นี่29,000พี่น้องครับ
แม่นครับ
ลูกบักงามแต่ลูกก็คุ้มแล้วล่ะเอาเดี๋ยวเทเบิ้งสีข้างลูกทางนี้นะครับเนาะบ่ปานบ่ด่างนะครับ เป็นแม่เท่าโบดที่ให้ลูกเก่งนี่เบิ้งสีชัดๆมุมนี่บัดนี้29,000พี่น้องจะได้ลูกงามๆนี่เด้อครับ
แม่นครับ
อ่ะประเภทไอ้เบิ้งคลิปแล้วผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนเด้อพี่น้องครับ
ที่สำคัญนะครับ เชื่องครับจับได้ใบได้ครับเนี่ยที่สำคัญนะครับเชื่องนะครับเนี่ย
เต้นเบิ้งลูกก้อนขวนเบิ้งเอานี่
ที่สำคัญเชื่อง
แม่แม่ท้องว่างเนาะ
แม่ท้องว่างครับแม่ท้องว่าง
เออแม่น่าจะใส่147ได้นะ
แม่นครับ140เป็นลูกแรกนะครับ เป็น
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับเนี่ย
เออนี่ นะครับเอากล้องเอาจูง
นี่ เดี๋ยวผมอวยให้เบิ่งคักๆเนาะครับ
เดี๋ยวไว้เบิ่งทายยางพร้อมพี่น้อง
นี่เอา
นี่นะครับเบิ่งทายยางเอาจูงไปเลยก็ได้ จูงไว้นิดหนึ่งเอาเดินลูกเดิน
เดี๋ยวอันให้มันมาถือไล่เดียด
นี่นะครับเอาไล่เล่น
ไล่ลูกมา
นี่นะครับนี่เบิ่งแม่คัก
เบิ่งแม่คักกันนี่
นี่เบิ่งแม่คักๆเอาเบิ่งชัดๆเลยได้พี่น้องเบิ่งหลายๆมุมใส่กัน
เดี๋ยวสิไล่ลูก ไล่ลูกไปให้เบิ่งครับเนี่ย
จะไล่ลูกให้เบิ่งเอาเล็บบ่มีปัญหานะครับ นี่ จับให้เบิ่งคักๆเดี๋ยวให้ตารอดไล่ลูกมาทางนี้ อ่ะนี่เอาว่าเป็นยังหรอกครับน่าจะเห็นชัดแล้วล่ะ
ครับ
อ่ะต่อสิพาเบิ่งคู่ต่อไปพี่น้อง
คู่ต่อไปก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะครับนะ
ทางหลังลูกงามเพื่อกันนะครับเด้อ
ครับ นี่
นี่เบิ่งชัดๆไปเลยนะครับเนาะเบิ่งทายยางขาเก้าขา นะครับ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้อง นี่เนาะเล็บ นี่โอ้โหเชื่องๆอ่ะต่อไปสิพาเบิ่งคู่นี่นะครับพี่น้อง
เบิ่งคู่ นี่ลูกตัวนี้นะครับ
นี่เห็นชัดไปตัวใหญ่เด้อครับ 29,000 หนึ่งเลย ต่อไปตัวนี้อ่างๆลูกตัวแม่คือกันนะลูกเทพนะครับพี่น้อง
แม่นครับเดี๋ยวไล่ลูกมาให้เบิ่งครับ
คุณชูพยายามติดไทยบ่ให้มันย้อนแสงได้เพียงจังเห็นชัด นะครับ
เดี๋ยวไล่ลูกไปทางแสง
ไล่ลูกไปทางนี้ให้นะครับต้องถอยลูกเสียกหัดคอมัน นี่นะครับ นี่ เอาแม่ไปก็ได้ นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้
นี่นะ
นี่นี่นี่ นี่นะครับ นี่ลูกแกนนันตันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอเค
นี่ครับ
ตัวนี้ลูกจักเดือนลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกที่2ครับแม่ใส่140บวกอยู่แล้วครับ
ตัวนี้ลูก2แม่ใส่140บวกอ้างๆนะครับ
แม่นครับลูกสาวได้3เดือนครับ
3เดือนลูกพ่อใด
อันนี้นะจะทับโตนะครับแต่ว่าเบื้องการให้ลูกครับ
แต่ว่ามันงามๆนี่พี่น้อง
โบดแบบทุกส่วนนะครับ
โบดแบบทุกส่วนนะครับ
ครับผม
นี่เบิ่งเอาโบดหนาลึกเลยล่ะ
แม่นครับโบดแบบโบดหูโบดไสบือโบดดากโบดทุกส่วนครับ
แม่ทับไปนี่
บอครับหูลูกเขาจะได้3เดือนครับ
ลูกจะได้3เดือนแม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิถามคู่นี้ให้คู่นี้กล้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้เอา 27,500 บาท
นี่ 27,500 นึงไหมพี่น้องครับ
แม่นครับ
เด้อ 27,500 นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะดึงแม่อวยมาทางนี้ให้
เบิ่ง
เดี๋ยวเด้อแสงดึงเสียกโอเคอ่ะที่เบิ้งด้านซ้ายของแม่นี่เบิ้งแม่ครับผม อ่ะนี่
นี่เบิ้งลูกครับ
นี่
นี่
27,500
ใจลูกเทพครับตัวนี้
นี่เบิ้งมุมนี่พี่น้องครับ
27,500 บาทครับ
เบิ้งความสมส่วนนะครับพี่น้อง
ทางนี้กับบ่มีด่างครับบ่มีด่างจังหม่องครับ
บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อ
ครับ
โอ้โหเฉียงๆนะครับเนาะนี่เบิ้งเล็บบ่มีปัญหานะครับ บ่มีปานบ่มีด่างครับพี่น้องครับ เลือกเอา นี่เบิ้งทางขวา นี่
เอานี่
เบิ้งให้เห็นมุมสูงนะเบิ้งชัดๆพี่น้อง
ครับนี่
นี่ 27,500 นึง
ครับกินหญ้าเก่งๆครับนี่
นี่แม่นเป็นงัวทองกับ 20,000 กว่าคือเก่าเลย
แม่นครับงัวทองกับ 20,000 กว่าเขานี่อันนี้ได้ลูกมันเป็นตัวแม่ให้แล้วครับนี่
24,000 25,000 มี
แม่นครับรับประกันเชื่องรับประกันตำหนิความครับนี่ อันนี้เบอร์5เนาะครับเนาะ
ครับ
เบอร์5
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
นี่เบิ้งลูกตัวนี้ไหมครับเนี่ยมันบางหามันแลนเนาะ
เมื่อกี้มันแลนตัวนี้ทรงดีนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
29,000
ลูกพริกแดงเบิ้งน้ำไตน้ำลัง
พริกแดงเบิ้งเอาหนังข้อหนานะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ ตัวต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาให้แม่โอเคแล้วไล่แต่ลูกมาใส่กันเลย เนาะ ลูกกับตัวใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
นี่โอเค
แม่ลูกตัวแม่ครับ
แม่ลูกตัวแม่
ครับ
ลูกจักเดือนละ
ตัวนี้เป็นซื้อ2รุ่น3นะครับเนี่ย
ซื้อ2รุ่น3
เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับ
เป็นลูกตัวแม่ลูกแรก
ครับผม
ลูกพ่อใดนี่
ลูกสาวของพริกแดงคือกันครับ
ลูกพริกแดงตัวใหญ่แล้ว
แม่นครับอายุได้5 เดือนครับ
5 เดือน
แม่ผสมครับสติงเล่ไปแล้ว เดือนกว่าๆนี่แหละครับเนี่ย
อ่ะแม่ทับเดินเอากล้องดึงเสือกไว้ใส่ไปอีกแม่มันแม่สูงเท่าไหร่นี่
135ครับ
135ได้นะครับเด้อเอาแม่ไว้ใส่ไปทางคุณเดี๋ยวเทียบกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาสู้สิดันงัวเขาเฮี้ยงกันจะเข้ากันนะครับที่ถามราคาลูกง่ายหนาขึ้นก่อน อึบอ่ะ
มันหูหลายครับ
มันหูหลาย กล้องเปิดไว้เท่าไหร่ครูนี่
24,500 บาทครับเอาเบาๆเลยครับเนี่ย
24,500
ตัวละ12,000ครับ
ตัวละ
แต่ลูกมันเขาก็ขายกัน15,000 16,000แล้วครับเนี่ยอันนี้แบ่งกันไปเลี้ยงครับ
เป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้อง
ครับแดงปันบักพริกครับเนี่ย
นี่นะครับเด้อคือพยายามไม่อยากให้มันกลมนี่พี่น้อง
เอาเงยหน้า
โอเคเงยหน้าขึ้นก็ลูกนี่
เบิ้งครับงัวตัวละ12,500ครับ
นี่เบิ้ง
ตัวละ12,000ครับ
เบิ้งตอนมันเงยเอาพี่น้องเล็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ
บ่ครับบ่มีปัญหาครับ
ตรงไหน
หูเชียงทุกตัวครับเนี่ย
ตรงไหนมีตำหนิสิบอกเด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวเบิ่งทางมันยางนะครับเนาะ
24,500ครับ
นี่24,500เลือกเอา นะครับสนุกเลือกพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อมาเบิ่งเอา นะครับ
ที่สำคัญนะครับมันหู้ครับเนี่ยจับได้ใบได้ได้พี่
เอาไว้ใส่ไปทางนี้ก่อนดึงไว้ใส่นิดนึง
ไว้มา
เอาแม่มาโอเคครับอันนี้นี่
24,500ครับเนี่ย
4,500เอา
แล้วก็แม่ก็ทับแล้วครับนี่ทับกับเสร็จติงดิ
โอเคไปเลย
นี่ครับ
อันนี้คือจับให้มันนั่นเบิ่งซื่อๆนะครับมัน
แมนครับแมนครับมันกินหญ้าครับ
หัวมันบ่ฮู้ดอก
24,500
นะครับหัวมันฮู้นึง
ครับ
24,500นะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับบรรยากาศสิพามาเบิ่งครูให้ไล่ท้ายคลิปด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้แม่ไอ้เท่าบนลูกแดงคัก
แม่นครับ
นี่แดงปันหมกพริกคือว่าล่ะอันนี้ลูกตัวแม่จักเดือนแล้ว
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกเลยนะครับ
ลูกแรก
แม่สูงที่135นะครับลูกสาวนี่ได้3 เดือน
3 เดือนนะครับ
แต่ว่าแดงปันบักพริกครับเนี่ย
ลูกพ่อใดนี่กล้อง
ลูกทับโตครับ
ทับโตนะครับ
แม่นครับทับโตครับ
แม่ทับไป
แม่น่าจะบ่ทันทับหรอกครับ
น่าจะบ่ทัน
ตีเป็นบ่ทันทับแม่นครับ
ข้างซ้ายนี่ก็บ่ปานบ่ได้
บ่มีด่างจักหม่องครับ
เป็นลูกโบดลูกล้นธรรมชาติพร้อมนี่พี่น้อง
แม่นครับหัวโล้นธรรมชาติได้ครับเนี่ย
เบิ่งเอานะครับพี่น้องครับโบดนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ่งแผ่นหลังนะครับ อ่ะนี่ นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนี่สิรอถามราคาให้นะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกเอาเห็นท้ายลูกนะพี่น้องเลื่อนขึ้นเบิ่งเอา
เดี๋ยวจังไว้เบิ่งครับ
คู่นี้กล้องเปิดเท่าไหร่
เอา 19,500 พอครับ
นี่ 19,500เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เบื้องหน้าตาเด้อเบื้องหน้าตรงลูกไอ้แม่เพิ่นก่อน
นี่ครับ
นะครับ นี่ อ่ะนี่ 19,500 เอาเดินไป
เดี๋ยวจับจูงให้เบิ่งครับเนี่ย
เดี๋ยวสิจับจูงออกให้เบิ่ง ย่างจากกันนะครับพี่น้อง เออ นี่
นี่ครับ
นี่ สิพาเบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มาหาแม่แม่ลูก เออย่างได้ไหมเนาะ
เออ
นี่ เบิ่งสีเอานะครับ สีนี่เบิ่งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นครับ แดงเสมอครับ
เออ มาทางนี้มันก็ย้อนแสงคือก็ อ๋อ นี่แหละ สีบ่มีปานบ่มีด่างนะครับ แดงเสมอนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอา เป็นลูกโลนธรรมชาตินะครับพี่น้อง อ่ะ ปล่อยไปแล้วก็ได้ เออ เดี๋ยวสิ นี่นะครับ บ่เป็นหยังเด้ มันกินหญ้าพี่น้องครับ มันก้ม เออ นี่ นี่ อ่ะ เบิ่งเอาบัดนี้ นี่นะครับ ลูก อ่ะ
นี่เบิ่งท่ายางครับนี่ เบิ่งท่ายาง
นะครับ อ่ะ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ
เห็นบ่ครับ
นี่เด้อ
เออ
อ่ะ นี่กะน่าจะมีให้แค่นี้เนาะ กล้องมื้อนี้เนาะ
ครับ แม่นมีเท่านี้แหละครับ
ครับผม กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ